ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้คือช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยในทุกคนคลิปตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการ ถอนลองดูในทุกคนตอนนี้นะครับเราอยู่ในเกม Lucky Slot 777 นะครับตัวนี้สำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นหรืออยากเล่นลองดูนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันตัวนี้นะครับผมจะทำการถอนลองดูนะทุกคนว่าจะเข้าหรือเปล่านะตัวนี้นะครับก็จะมีลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปให้เพื่อนทำการใส่นะครับหลังจากนั้นนะทุกคนตรงนี้นะครับเราสามารถทำการกดล็อกอินได้นะทุกคนทั้ง Facebook พวก ไลน์ พวกนี้ก็สามารถทำการเช็คอินได้นะมาดูกันดีกว่านะทุกคนหลังจากที่เพื่อนทำการกดเข้ามานะให้เพื่อนนะครับทำการกดที่เชิญนะครับกดที่เชิญนะตรงนี้นะครับให้เพื่อนทำการใส่ตามนี้ได้เลยนะครับ E C R S D J นะทุกคนจะมีให้เพื่อนทำการใส่นะทุกคนถ้าเพื่อนทำการใส่นะครับ เพื่อนๆจะได้รับเป็น คะแนนเพิ่มนะทุกคนเพื่อใช้ในการเล่นนะทุกคนคะแนนพวกนี้นะทุกคนเราสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างนะทุกคนเดี๋ยวผมทำการกดให้เพื่อนดูแล้วกันนะ ตัวนี้นะครับซึ่งว่าเพื่อนๆได้คะแนนมาแล้วนะทุกคนตอนนี้ผมมีอยู่ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับก็ทำการกดคลิกที่เกมที่เราจะเล่นได้เลยนะทุกคนอ่ะมาดูกันนะทุกคนว่าเราจะเล่นได้เท่าไหร่นะ โอเคนะครับหลังจากที่เพื่อนทำการกดคลิกเข้ามานะครับก็จะเด้งเข้าสู่แบบนี้นะครับเราสามารถไปเล่นได้ทุกคนแล้วก็ชิงรางวัล นี่แบบนี้ได้นะทุกคนถ้าเพื่อนได้ที่หนึ่งนะครับก็จะได้รับบัตรทรูสามร้อยบาทนะทุกคนลดหย่อนกันลงมาเรื่อยๆนะทุกคนก็ตามลำดับที่เพื่อนทำการเล่นได้นะทุกคนตัวนี้ก็เราไปเล่นดูได้นะทุกคนพวกดัมมี่พวก ไฮโลพวกนี้พวกสล็อตก็สามารถทำได้เช่นกันเดี๋ยวผมเล่นให้เพื่อนดูก่อนแล้วกันนะทุกคนมาดูจะได้หรือเสียทุกคนอ่ะมากดคลิกลองดูแล้วกัน จะได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห โอ้โหได้อยู่ได้อยู่ทุกคน แตกอยู่นะนี่เห็นไหมมาดูสังเกตได้ทุกคนคะแนนที่เราจะได้ในทุกคนตอนนี้ยังไม่ขึ้นหรอกทุกคนตอนนี้เห็นไหมตอนนี้นะครับเราต้องรอนะทุกคนตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมไม่รอแล้วกันนะทุกคนตัวนี้นะครับเราก็ทำการ รอ สิบสามนาทีนะทุกคนถึงจะสามารถทำการเข้าร่วมได้นะทุกคนอันดับหนึ่งก็จะได้สามร้อยบาทนะครับตรงนี้นะครับการหา point นะทุกคนตรงนี้นะครับสังเกตด้านขวามือนะทุกคนขวามือนะครับถ้าเราเล่นครบทุกสิบตานะทุกคนเราสามารถทำการรับคูปองได้นะทุกคนพวกนี้ก็จะเป็นเลทของคูปองนะมาดูถ้าเราเล่นไปสักพักเราจะได้เท่าไหร่อะทุกคน โอ้โหแต่ง่ายมากเลยอะ ผมไม่ค่อยได้เข้าเล่นสักเท่าไหร่นะ เฮ้ยแจ็คพอตจะแตกหรือเปล่าไม่แตกนะครับ เห็นไหมเราได้หนึ่งร้อยยี่สิบคูปองมานะทุกคนเพื่อใช้ในการถอนนะครับ มาดูเดี๋ยวเราเล่นไปสักพักแล้วกันนะว่าเราจะได้เท่าไหร่ ก็การที่เราจะได้รับพวกคูปองพวกนี้นะทุกคนก็ขึ้นอยู่กับอัตราการสุ่มของเรานะทุกคนว่าจะสุ่มมากสุ่มน้อยนะครับ โอเค เงินเราจะหมดแล้วนะ เดี๋ยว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  เราไม่เติมนะเราไม่เติมทุกคน ทำการกดรับรางวัลไปนะครับ โอ้โหทำไมกดโดนนู่นโดนนี่อ่ะทุกคน อ่ะมาดูมาดู ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับตรงนี้ต้องเป็น วี พี ด้วยนะทุกคน วี พี นะ เงินพอไหมเนี่ยทุกคน ก็คือตรงนี้นะครับ วี พี นะทุกคนถึงจะสามารถทำการปลดล็อกได้นะทุกคนถ้าไม่ใช่ วี พี นะทุกคนเป็นสายฟรีพวกนี้นะทุกคนก็เล่นได้ละระดับกลางเท่านั้นนะทุกคนส่วนห้องระดับสูงระดับเศรษฐีพวกนี้เราไม่สามารถทำการเล่นได้ตอนนี้ผมอยู่ที่ วี พี สี่ นะทุกคนช่วงแรกผมว่าจะเติมเอาไปขายชิปนะช่วงนั้นผมโอ้โหผมชิปเยอะมากนะทุกคนว่าจะขายชิปเอาไปมาไม่สามารถทำการขายชิปได้ทุกคนตัวนี้นะครับมันไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะทุกคนผมก็เลยเสียเงินทิ้งไปเปล่าๆแนะนำถ้าใครจะเล่นเป็นสายฟรีดีกว่าและอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนผมไม่มั่นใจก็คือถ้าเพื่อนนะครับได้คูปองครบนะทุกคนแล้วก็เอาไปแลกตรงนี้เราต้องเป็น วี พี หรือเปล่าตรงนี้ผมไม่มั่นใจนะทุกคนส่วนใครที่ได้คูปองเยอะๆแล้วไม่ใช่ วี พี นะครับบอกหน่อยนะทุกคนว่าสามารถทำการแลกได้หรือเปล่านะอ่ะมาดูกันนะทุกคนว่าวิธีการแลกจะคลิกที่ไหนนะทุกคนให้เพื่อนนะครับทำการกดคลิกโบนัสนะทุกคนนี่ทำการกดคลิกที่โบนัสได้เลยนะ คำว่าเชิญนะครับนี่คำว่าเชิญนะตัวนี้นะครับก็มีการเชิญเพื่อนด้วยนะครับเดี๋ยวผมกดให้เพื่อนดูนะสำหรับสายเชิญเพื่อนนะครับก็จะเชิญเพื่อนได้ ไม่จำกัดในทุกคนหนึ่งคนเพื่อนๆจะได้รับ ห้าหมื่น เจ พี หรือ ห้าหมื่น คูปองตรงนี้จะไม่ได้ทั้งหมดเพื่อนของคุณต้องทำภารกิจด้วยนะทุกคนโอเคนะทุกคนก็ทำการกดคลิกด้านซ้ายมือนะครับนี่คูปองสะสมหลังจากที่เพื่อนทำการกดคลิกเข้ามาในทุกคนก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ในทุกคนเป็นรูปแบบเว็บไซต์ระบบแลกของ Lucky Slot เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับตรงนี้ก็จะเป็นไอเทมเกมแล้วก็ เจ พี ก็คือคูปองคงเหลือของเราเองนะทุกคนตัวนี้นะครับการแลกก็จะมีเติมเงินมือถือนะทุกคนแลกบัตร ที เอ็ม ก็คือบัตร True Money นั่นแหละตัวนี้นะครับก็คล้ายๆเหมือน Happy Dummy เลยนะทุกคน Happy Dummy เลยถ้าใครเคยเล่นก็เหมือนกันนะทุกคนสำหรับการแลกแต่การรับตรงนี้นะครับก็จะรับอยู่ที่ อีเมลนะทุกคนไม่ได้รับอยู่ที่หน้าเว็บตรงนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมกดประวัติการแลกให้เพื่อนทำการ รับลองดูนะทุกคนนี่ทำการดูนะนี่นี่เห็นไหมผมทำการแลกจะไม่อยู่ตรงนี้นะสำหรับการรับจะอยู่ที่อีเมลนะทุกคนเมื่อเพื่อนนะครับอีเมลครบห้าสิบอีเมลหรือข้อความเข้าห้าสิบข้อความนะครับเพื่อนๆจะ โดนลบข้อความนั้นนะทุกคนถ้าเพื่อนทำการเชิญเพื่อนตรงนี้ก็รีบรับด่วนเลยเดี๋ยวเรามาดูที่ เติมเงินมือถือกันดีกว่านะทุกคนก็คือ เราสามารถทำการเติมทั้ง เอ ไอ เอส True Move S แล้วก็ ดี แท็ก ได้นะทุกคนก็คือ สองแสน คูปองจะเท่ากับ ยี่สิบ บาทนะทุกคน True Move S ห้าแสน คูปองเท่ากับ ห้าสิบ บาทนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาดูที่บัตรแลก ที เอ็ม กันดีกว่านะทุกคนก็คือผมจะทำการแลกไม่รู้ว่าสามร้อยบาทจะสามารถทำการแลกได้หรือเปล่าแต่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทสามารถแลกได้นะทุกคนอัตราการแลกหนึ่งล้านห้าแสนนะทุกคนหนึ่งล้านห้าแสน คูปองนะทุกคนแลกได้หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะทุกคนส่วนสามล้านคูปองนะทุกคนแลกได้สามร้อยบาทเดี๋ยวเราทำการกดคลิกแลกลองดูนะเฮ้ยแลกได้เหรอทุกคนทำบัตรหมดทำไมแลกได้เหรอทุกคน เฮ้ยแลกได้อยู่นะทุกคนนี่แลกได้อยู่นะสามล้านคูปองนะทุกคนแลกสามร้อยบาทนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราก็จะทำการกดเข้าที่ เกมกันดีกว่าตอนนี้ เจ พี ของเราก็ลดลงประมาณสามล้านกว่าก็เหลืออยู่ประมาณ สามล้านหนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันห้าสิบ คูปองนะทุกคนไม่เยอะนะ หลังจากที่เราทำการกดเข้าเกมนะทุกคนส่วนวิธีการรับนะครับเมื่อ บัตร True Money เข้านะทุกคนเพื่อนๆสังเกตที่อีเมลนะทุกคนจะมีอีเมลให้เพื่อนๆทำการกดอยู่นะตรงนี้นะครับเห็นไหมมีคำว่าอีเมลอยู่เห็นไหมตรงนี้นะครับก็จะเป็นข่าวอีเมลพวกนี้เพื่อนๆสามารถทำการกดรับได้นะทุกคนสามารถทำการกดรับได้อีเมลนะครับก็จะขึ้นเป็นรหัสบัตร True สิบสี่ หลักให้เพื่อนทำการคัดลอกแล้วก็ไปกรอกใน True Money Wallet นะทุกคนจะประมาณนี้และกันสำหรับการแลกนะทุกคนส่วนถ้าใครอยากเล่นเพิ่มเติมนะเห็นไหมพวกนี้นะทุกคนมีสล็อต พวกไพ่แล้วก็ คล้ายๆพวกไฮโลเสือมังกรทองประมงนะทุกคนน้ำเต้าปูปลาโอ้โหเยอะมากเลยนะทุกคนเยอะอยู่นะตัวนี้ก็ไปเลือกเล่นกันได้นะครับยังไม่แน่ใจนะครับถ้าไม่ใช่ วี พี จะสามารถทำการแลกได้หรือเปล่านะทุกคนถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วหลังจากผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะทุกคนเงินก็ได้แล้วนะทุกคนตอนนี้เพื่อนๆไม่ต้องไปเช็คใน เว็บไซต์ของเกม Lucky Slot เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับให้เพื่อนทำการเช็คที่อีเมลเลยนะทุกคนนี่ให้เพื่อนทำการกดคลิกที่อีเมลเลยนะครับตรงนี้จะมี บัตรโทรอยู่นะทุกคนก็จะเป็นรหัสสิบสามหลักไม่ใช่สิบสามหลักดิสิบสี่หลักนะทุกคนเขาก็จะเขียนบอกว่ายินดีด้วยคุณแลกเปลี่ยนรางวัลสำเร็จแล้วนะทุกคนตัวนี้เพื่อนๆก็ทำการกดคัดลอกยังไม่แน่ใจนะทุกคนว่าเราต้องทำการใส่ตัวด้านบนหรือตัวด้านล่างนะทุกคนมันมีอยู่สองตัวนะแต่สังเกตที่เห็นนะทุกคนตัวที่ผมบอกไปในคลิปก็คือหากจดหมายมีมากกว่าห้าสิบ จดหมายนะทุกคนระบบจะทำการลบอัตโนมัติตรงนี้เพื่อนๆต้องระวังด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวผมก็จะกดเข้ามาที่ True Money กันเลยนะทุกคนเดี๋ยวผมก็จะทำการคัดลอกแล้วก็เอาไปใส่ใน True Money ลองดูนะทุกคนว่าจะสามารถทำการใส่ได้หรือเปล่านะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็ทำการใส่ลองดูแล้วกันนะตอนนี้ผมอยู่ในแอป True Money Wallet นะครับตอนนี้ผมก็ทำการคัดลอกเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเพื่อทำการกดที่เติมเงินเข้าบัญชีนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับจะเจอคำว่าบัตรเติมเงิน True Money อยู่นะครับสำหรับใครที่แลกสำเร็จแล้วแต่มีข้อเสียก็คือสำหรับใครที่ทำการแลกนะทุกคนตัวนี้ผมแนะนำถ้าใครจะแลกนะเอาไปเติมเกมดีกว่านะทุกคนบัตรเติมเงินสด True Money Wallet นะครับจะมีค่าธรรมเนียมก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนโอ้โหอะไรจะเยอะขนาดนี้เอาโอเคทำการกดคลิกถัดไปทำการกดยืนยันมาดูเราจะสามารถใส่ได้เท่าไหร่นะทุกคนสองร้อยยี่สิบห้าบาทนะทุกคนโดนหักไปเจ็ดสิบห้าบาทนะทุกคนโดนหักไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะอยู่นะทุกคนเยอะอยู่นะตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราทำการเช็คลองดูนะนี่นะครับก็ทำการถอนเรียบร้อยแล้วนะทุกคนตรงนี้นะครับเป็นบัตรทรู สามร้อยบาทนะทุกคนหลังจากหักค่าธรรมเนียมเจ็ดสิบห้าบาทก็เหลืออยู่ที่สองร้อยยี่สิบห้าบาทนะทุกคนจะประมาณนี้แล้วกันก็ทำการแลกให้เพื่อนดูแล้วนะทุกคนก็รอประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะทุกคนเพื่อนๆก็สามารถทำการเช็คที่อีเมลได้แล้วนะทุกคนโอเคท่านเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับหรือคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะทุกคนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ